ผมว่าขอแสนหนึ่งภายใน อ่า เดือนเดียวเพิ่นให้เด้
ลาแล้วเนาะหัวหน้าเนาะสรุปว่าเอายกมือแน่
เพิ่นมาขอน้ำเพิ่นนี่แหละ
สมมุติเนี่ยมาขอที่นี่
สรุปว่าจังไหน
ที่นี่
ฮะ
ยกนิ้วแน่หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็จังไหนหนึ่งกันเลขหนึ่งดิ
หนึ่ง
อ่าได้เลขห้า
ห้า
ได้ห้า
สี่
ได้เลขสี่ฟันธง
ผมมาขอแสนหนึ่งในเดือนเดียว
ขอบคุณครับ เป็นหยังครับ
มาถือเลย
บ่โอ้งา
เออ
นี่ไผบนมานี่หยังนี่อยากเฮ็ดงานหม่องใดนี่มาบนเอานี่ได้เบิด
แข้งแหงมาถึงเลย
บน
แล้วขอเลขได้บ่ขอเลขได้บ่
ทำเนี่ยมันเป็น
เลขเลข
ฮะ
สิบน
เลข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 ถือว่าเคยฝันน่ะ ฝันบ่ฝันบ่
เลขอ่ะ
มานอนอยู่นี่นี่ฝันได้เลขบ่
ก็สิศูนย์สิบุตรก็บ่พุ่งแม่นบ่
เออสี่ศูนย์ถือเออ
อื
ที่บอกสี่ศูนย์
ม
นั่นละ
คือแต่
เออ
บอกผม
บ่
เออ
อ่า
บ่
งวดนี้สิบ่เอางวดนี้สิให้ตัวใดงวดนี้เอางวดนี้
ขอก่อนขอก่อนขอถูกก่อน
ขอถูกก่อน
ขอถูก
ครับ
เดี๋ยวฟัน
ขอให้ให้
เอาเอาสิ
ธงให้
จุดธูปขอด้วย
ให้ให้เอาสิให้จุด ให้จุดถูกตัวนี้ดีกว่า
อ๋อนี่ครับ
ให้กะให้เสียงเอาอะ
บุ้ม
อธิษฐานเลยให้เลือกให้เลือกเอา
เลือกเอาเองเลือกเอาเองครับหัวหน้า
โอ้มันมีทูบเสียงนั่นเหรอ
อ่ะ
เออโอ้ยนี่เบิ้ง
เนี่ย
เดี๋ยวหัวหน้าเพิ่นจะเรียกเรียกกระทูบเสียงเอาเอง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิเลือกเองเพิ่นสอบถูกเสียง
นะ
อืม
เอาอันเดียวให้อันเดียวให้หยิบเอาอันเดียว
เดี๋ยวเด้อ
เออเดี๋ยวเด้ออ่ะหยิบอันเดียวเพิ่นหยิบแม่นได้แท้เด้
มีคาถาไหน
มีคาถาพร้อมเลย
วันนี้เด้อ
จุดนี่ออกเลยนี่เพิ่นนี่
เอาสามตัวตรงๆอีกคือสองตัว
เออ เอาสามตัวเลย จุดออกเลย
ไปไปบนไปไปไป
ไปครับเชิญครับผม
บนไป
ทำตามเลยครับ อาจารย์เพิ่นจะเซ็นไหวก่อน
เอา เพื่อเห็นจะได้
ลูกสาวคนเดียว
เพิ่นมีลูกสาวคนหนึงพร้อมโอ้มาเว้าคุยกับ
เออแม่
เพิ่นมาคุยกับเพิ่นมาคุยกับลูกสาว
มาขอเป็นลูกเขยเพิ่นบอกคือจังไหน
เออ
เพิ่นเรื่อยแล้วมาคุยกับลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวคือคนภาคใต้เด้อ
อ๋อ
อืม
แต่คมผมยาว
ที่นอน บ่งามบ่ล่ะ
โอ้ยสิ
งามหาย
อืมเพิ่นก็ใจดีอยู่เนาะ
เจดีย์
ใจดีเนาะ
ข้อยไปนอนที่นี่สมมันขึ้นมีหยัง
ยามคืนก็นอน
นอน
ยามเว้นก็นอน
เออ
นอนเอาเลขบ่
มานอนมานอนเฝ้าลูกสาวเพิ่นเด้เห็นลูกสาวเพิ่นงามมานอนเฝ้าลูกสาวเพิ่นติ
นอนจริงๆ โอ้ยเจ็บก่อน
เอามานอนเฝ้าหรือเอาลูกสาวเพิ่นบ่
ถ้าคุณอยากคนภาคใต้นะ
ฮะ
อืมนี่
อืม
โอ้งามหลาย
งาม
โอ้นะครับ
ตาคมนี่พี่ไง
ผมยาว
ตาคมคือคนอินเดียนะ
อื
อ๋อตาคมเหมือนคนอินเดีย
ม
อืม
ครับ
อืมนะครับ
พอใจอยู่ก็พอใจ
เราอยู่ภาคใต้
ทำจะมดทำเสื้อพ่อนเด้อ
อืม
บ่ใช่ไงไม่ต้องหลานมาขอเรียกเขาเบอร์มันจอยตื่นเลย
บอกว่าขอเลขขอเบอร์ให้ตื่นใสบอกให้ท่านตื่นก่อนบอก
อืมเพิ่นนอนอยู่ติ
อืมเพิ่นนอนอยู่ติ
เย็นดีเนาะ
เราบอกให้เพิ่นตื่น
เทียบเสีย
หืม
เทียบ
เทียน เทียน
มันเป็นอยู่
เพิ่นยิ้มแป้นอยู่
มันเป็นใส่ที่เป็นเห็นเนาะ
อืมเพิ่นยิ้มแล้วเพิ่นมาเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นยิ้ม
ทางไกลนะ
เออเนาะ
อืม
เห็นเนาะ
โอ้ครับครับผม
เอาสิได้บ่
ร้านนี้
อืม
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งกุญแจหนึ่ง
จังใดอีกเนาะเลขจังใดอีกเนาะได้หนึ่งตัวเดียวติ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
เนาะมันขึ้นแล้วต้องขึ้นเบิ่ง
ขออีกตัวหนึ่งแน่อีกตัวหนึ่ง
ไปยังต้อง
หนึ่งหาหยัง
กำลังถามอยู่
หนึ่ง
ลอง
หนึ่งสี่ห้าบ่ปู
ลองถาม
อย่ามาขับรถจัว
อืม
หนึ่งหนึ่งหาที่มัน
หืม
หนึ่งหา
หนึ่งหา
เนาะ
ย่านี่กินน้ำส้มติ
เนาะ
อืม
บ่เล่นน้ำส้มให้ย่าติ
เปิดแล้ว
เปิดให้แล้ว
เพื่อนให้แล้วอ่ะ
กินเป็นอยู่
ยิ้มแป้นอยู่ สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อืม
ย่าให้เลขหยังเนาะ
หกบ่หนึ่งห้าหกบ่อืมสมมติ
บ่ถามยาเบิ้งถามยาเบิ้ง
ถามหน่อย
ยาเพิ่นใส่ตัวใด
หนึ่งสี่เนาะสี่เนาะ
หืม
หนึ่งสี่เนาะ
หนึ่งสี่
อีกตัวหนึ่งเนาะ
อืม
ชอบมาก
ปูปูปูเนี่ยหาบ่บ่มีสิบ่มี
โรแมนติ
บ่มีไปหา
โรแมนฮาโอ้
แม่นฮะ
มันหนึ่งเนาะสิบ่เนาะ
อืม
สี่เนาะ
หนึ่งสี่
โอ้หนึ่งหา
หนึ่งสี่มาก่อนเนาะ
หนึ่งห้าจริงๆเลย
ใช่
นู่นในถูกไหมเฮ้ยออกหนึ่งห้าจริงๆเลย
ตัวเดียวอีกตัวเดียว
ตัวให้ตัวเดียวเลย
หนึ่งสี่เนาะ
หนึ่งสี่เอ่อยายาให้หนึ่งสี่ปูให้หนึ่งหาบ่
เฮ้ยหนึ่งห้าจริงๆเว้ย
บ่บ่ให้บ่ให้หนึ่งสี่แล้วยามมันให้อยู่นี่
เออ
แกพูดสับสนไปสับสนมา
บ่ตอนที่แรกคือว่าหนึ่งหา
อืม
ตอนที่แรกว่าปูให้
เนื้อหาดิ
พูดไป
หนึ่งหา
นี่เนื้อหา
พูดมา พูดไปพูดมาเหมือนจะออกหนึ่ง
เออ
เห็นไหมผมถ่าย
ห้า
เอาแน่ๆเอาแน่ๆ
ผม ก็มันต้องบทเรียนผมเนาะ
อืม
ผมต้องเอาบทเรียนผมเล่นทุกคืน
อืม
อืม
หาหนึ่งหาหนึ่ง
หาหนึ่งหาหนึ่ง
ครับ
โอ้
หาหนึ่งหาหนึ่ง
มั่นใจที่ห้าหนึ่งมากเลย
หาหนึ่งหนึ่งว่า
จุด จุดเห็นตั้งแต่ยังไม่รูปยังไม่ลงอ่ะ ยังไม่เห็นเลขหนึ่งยังไม่เห็นเลขห้าบอกหนึ่งห้าหนึ่งโอ้พอมา
หนึ่งหาหนึ่งออกหนึ่งหาหนึ่งใหม่
เห็นหนึ่งห้าหนึ่ง
ทั้งที่ทั้งคำนี้ก็เลย
เออ
อืม
ก็มันต้องผม
เนาะ
ยัง
สักเสียง
ยังนะกุมารทอง
ครับ
กุมารทองมี
ของผมจะเสียงเยือน
โอ้มีกุมาร
โอ้
อ๋ออยู่เฮือน
อยู่
มีเพื่อน
นำ
ครับ
โอ้
อืม
โอ้ถึงว่าแกบอกว่าหนึ่งห้าหนึ่งไอเราก็บอกเหนึ่งห้าเห็นแกจ้อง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 คิดว่าแกดูเลข ไอเราก็ไม่เห็นสักทีแกก็พูดมาหนึ่งห้าหนึ่งแล้วก็ออกจริงๆ เห็นเลขขึ้นมาจริงๆหนึ่งห้าหนึ่ง
สมมติขอรีสอร์ยังปีจอปาน
อืมหย่าให้อยู่บ่ให้เลขอยู่บ่หย่า
ตัวเดียวเนาะ
ให้สองตัวแค่นั้นนะ
เพิ่นให้สองตัวหนึ่งหาแต่ว่าสี่สี่แท้บ่
หนึ่งห้าสี่
เออ
อยู่
หนึ่งห้าสี่
อืมหนึ่งหาสี่
สี่สี่ถ่ายแกต้อง
อืม
แกต้องหาสี่
ยังครับ
ยากันท้องให้สี่
เออ
ไผให้
น่า
ปูปูให้ตัวไหน
ปูให้หนึ่งห้าสี่เนาะ
หนึ่งหาสี่
หนึ่งหาบ่ปูให้หนึ่งหายายคันทองให้สี่
เออ เออ
เออ เป็นหนึ่งหาสี่
หนึ่งห้าสี่มันเนาะ
แม่นบ่
เออ
เออแม่นนะ
ครับ
อืม
บอกว่าได้จบ
อาจารย์
หนึ่งห้าสี่
เลยครับ
หนึ่งหาสี่
ตัวนี้จะ
อาจารย์พันธ์นะครับ อาจารย์พันธ์นะครับ
เป๊ะไปเลย
เป๊ะเลย
เป๊ะ
ยกโป้พร้อม แมนอีหลี
อาจารย์พันธ์นะครับ
อืม อาจารย์พันธุ์โอ้ตัวนี้เลยมั่นใจ
เอา มาใจ
เออ
มั่นใจเขาอีกรอบนึง
ปวดแขนครับ
เออ
ยังก็ต้องหนึ่งห้าสี่
เออ หนึ่งหาสี่
หนึ่งห้าสี่
มาใจ
มันใจแห้ง
มั่นใจแห้ง
อืม
นะครับ เดี๋ยวจะดูว่าเราจะมีเลขสี่
อืม
หนึ่งหาสี่ออกอีหลี
แกแก
เออ
บ่
แกพูดมันหนึ่งหนึ่งห้านี่มาก่อนแล้ว
อืม
เออ
แต่ว่าไอ้สี่เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะมีหรือไม่มี ตอนแรกก็คือผม
อ่า
งงๆนะว่าหนึ่งห้าจริงไหม
อืม
แกพูดเนี่ยมาหนึ่งห้าเฉยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่หมดนะแกบอกว่าหนึ่งห้าสี่เดี๋ยวมาติดตามดูว่ามันจะจริง
จริงหรือไม่
จริงหรือไม่นะครับเพราะเมื่อกี้แกพูดมาตรงเป๊ะอาจจะเพี้ยนบ้างก็จะว่ากันเนาะ
อืม
แต่ว่าย่าที่นี่ปูที่นี่ให้แล้ว
อืม
หนึ่งห้าสี่เนาะ
อืมเอาให้เพิ่นกิน
หนึ่งห้าสี่เด้อ
อ่าพี่พันธ์นะครับลุงพันธ์นะครับลุงพันธ์ก็เปิดน้ำส้มให้ด้วยอ่ะด้วยครับ โอ้ย
มีซีบ่ล่ะ
พัน
มือสาวบ่ทัน
พี่พันธ์
บอกว่าผิด
พันเนี่ยจะโค้งเลยเหรอ
ฮะ
โอ้ย
เนี่ย
ผมมาขอแสนหนึ่งภายใน อ่า เดือนเดียวผมให้เลย
ลาแล้วน้องมาหน้าเนาะสรุปว่าเอายกมือแน่
ผมมาขอน้ำเพื่อนนี่แหละ
สมมติเนี่ยเราขอที่นี่
สรุปว่าจังไหน
ที่นี่
ฮะ
ยกนิ้วแน่หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็จังไหนหนึ่งกันเลขหนึ่งดิ
หนึ่ง
อ่า ได้เลขห้าได้ห้า
ห้า สี่
ได้เลขสี่ฟันธง
ผมมาขอแสนหนึ่งในเดือน
ขอบคุณครับ